สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็พามาดูแบตเตอรี่นะครับสำหรับสตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตลิเธียมนะครับ ชุดนี้ไม่มี BMS นะครับ ข้อเสีย ข้อดีนะครับ มีด้วยกันทั้งสองอย่างนะครับ ข้อดีนะครับ ราคาถูกนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลืมปิดสวิตช์กุญแจ หรือเปิดสวิตช์กุญแจทิ้งไว้นะครับ แบตเตอรี่ชุดนี้ตายทันทีนะครับ เสียนะครับ ข้อดีก็คือราคาถูกครับ เพราะว่าไม่ได้บวกค่า BMS ไป แล้วก็นี่คือแบตเตอรี่ Leo นะครับ ของท้องตลาดที่เป็นตะกั่วนะครับ เราลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ระหว่างแบต ตะกั่วนะครับ 1,309 นะครับ ตีว่า1กิโล3ขีดนะครับ แล้วก็ ลิเธียม รวมกล่องนะครับ764ก็น้ำหนัก ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขันน็อตก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู ครับก็ผมได้ทำการขันน็อตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ครับ สตาร์ทครับ ครับ ทีเดียวติดนะครับ ติดง่ายนะครับ ดับเครื่องครับ สตาร์ทอีกครั้งครับ สตาร์ทง่ายนะครับ กระแสไฟ ก็อย่างที่บอกนะครับ แบตลิเธียมราคาจะแพงกว่าแบต ตะกั่วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด รถก่อนโอเคครับ อย่างที่บอกนะครับแบตลิเธียมนะครับ ราคาจะแพงกว่าแบต ตะกั่วนะครับ แต่อายุการใช้งานนะครับ และก็การปล่อยกระแสของเขานะครับ จะดีกว่านะครับ แต่จะดีกว่านะครับ ถ้า มี BMS นะครับ แล้วก็ แต่ข้อเสียนะครับคือ ราคามันจะแพงนะครับ เพราะว่า จะต้องบวกค่า BMS นะครับ เข้าไปด้วยนะครับ ไม่รวมแบตเตอรี่กล่องนะครับ เคสนี้นะครับเป็นลูกค้าเขา ต้องการไม่มี BMS นะครับ ก็เลย ทำแบบไม่มี BMS ให้ลูกค้าไปนะครับ แต่ก็แจ้งก่อนนะครับว่าถ้าลืมเปิด ลืมปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อไหร่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะหมดนะครับ เพราะไม่มีตัว BMS คอยควบคุมการจ่ายกระแสไฟนะครับ ถ้าลืมปิดนะครับเขาก็จะดึงกระแสไปใช้จนหมดนะครับ พอหมดนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็จะตายทันทีนะครับ ไม่เหมือนกับตะกั่วกรดนะครับ เราลืมปิดสวิตช์นะครับ แล้วเราก็ยังสามารถเอาตัวนี้ไปชาร์จได้นะครับ แล้วก็มาทำการสตาร์ทได้ใหม่ แต่อายุการใช้งานก็ ไม่ได้ยาวนานเหมือน การใช้งานปกตินะครับ แต่ถ้าเรามีตัว BMS นะครับ เราลืม ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าตัว BMS นะครับ จะทำการตรวจจับแรงดันนะครับของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเหลือน้อยนะครับ เขาจะทำการตัด การจ่ายไฟทันทีนะครับ แล้วก็พอเรามาปิดสวิตช์แล้วเปิดใหม่ เขาก็จะปล่อยกระแสไฟให้เราใช้อีกครั้งนะครับ นี่คือข้อดีของ BMS นะครับ แต่ อย่างที่บอกนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือถ้าไม่มี BMS ราคาถูก แต่ เสี่ยงต่อการลืมปิดสวิตช์ก็แบตเตอรี่ก็จะเสียทันทีนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ คือสเปคของแบตเตอรี่นะครับ คือ 12 โวลต์ .6 แอมป์นะครับ แต่ว่า ผมใส่ไปแค่ 5 แอมป์นะครับ เพราะว่า ให้เหลือลูกค้าไปดีกว่าขาดนะครับ ถ้าเกิดว่าสเปคเขาเขียนมา 6 แอมป์แล้วเราเขียน 6 แอมป์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตรวจ แล้วใช้งานจริงนะครับ ไม่ถึง 6 แอมป์นะครับ มันเกิด ความเสียหายนะครับ หรือ ลูกค้าอาจจะไม่พอใจได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสเปค 6 แอมป์แล้วเราเขียนไป 5 แอมป์แล้วลูกค้าเอาไปตรวจนะครับ แล้วได้เกินกว่า 5 แอมป์นะครับ เขารู้สึกดีกว่านะครับ กับการ ที่เขาได้ขาดนะครับ เขาถ้าได้เหลือนะครับ เขารู้สึกดีกว่าได้ขาดนะครับ เพราะฉะนั้นสเปคของแบตเตอรี่นะครับ 6 แอมป์ผมเขียนแค่ 5 แอมป์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เดี๋ยวปิดท้ายนะครับสตาร์ทอีกครั้งครับ เปิดกุญแจครับ เปิดกุญแจก่อนครับ นะครับ ก็ทีเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ